ย้อนไปสมัยโบราณมีอาณาจักรหนึ่งที่เจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นมา เรียกว่ากรุงสุโขทัย การก่อตั้งกรุงสุโขทัยเกิดขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด โดยมีพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ทรงพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว ทรงสถาปนาขึ้นมาสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับชนชาติไทย เดิมทีสุโขทัยเป็นสถานีการค้าของแคว้นละโว้ ละวรัฐของอาณาจักรขอม ราวพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ในรัชสมัยของพระยาธรรมาธิราช กษัตริย์ละโว้ โดยมีพ่อขุนศรีนาวนำถม เป็นผู้ปกครองและดูแลกิจการภายในเมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัย แต่เมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถมสวรรคต ขอมสบาทโขนลำพง ซึ่งเป็นผู้ตรวจละวรัฐเข้าทำการยึดอำนาจการปกครองสุโขทัย จึงส่งผลให้พ่อขุนผาเมือง โอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถม เจ้าเมืองลาด และพ่อขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบางยางตัดสินพระทัยจะยึดดินแดนคืน การชิงเอาอำนาจจากผู้ครองเดิม คืออาณาจักรขอมเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด และสถาปนาเอกราชให้กรุงสุโขทัยขึ้นเป็นรัฐอิสระ โดยพ่อขุนผาเมืองก็ยกเมืองสุโขทัยให้พ่อขุนบางกลางหาวพร้อมทั้งพระแสงขันศรีชัย ซึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงพระราชทานให้พ่อขุนผาเมืองก่อนหน้านี้ซึ่งหลังจากมีการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานี และมีพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นปฐมกษัตริย์ พระองค์ทรงดูแลพระราชอาณาจักรและบำรุงราษฎรเป็นอย่างดีไม่ขาดตกบกพร่อง ซึ่งการเข้ามาครองของพระองค์ส่งผลให้ราชวงศ์พระร่วงเข้ามามีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้น และได้แผ่ขยายดินแดนกว้างออกไป ต่อมารุ่นพ่อขุนบานเมือง ทรงเป็นกษัตริย์รัชกาลที่สองแห่งราชวงศ์พระร่วงกรุงสุโขทัย และมีพ่อขุนรามคำแหงเป็นพระอนุชาของพระองค์ พระนามตามศิลาจารึกว่าพญาบานเมือง ทรงครองราชย์ต่อจากพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ จนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง พระองค์ได้ทำสงครามกับเมืองต่างๆในหลายประเทศ เพื่อขยายอำนาจสุโขทัย โดยมีพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นแม่ทัพ ดังปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่า กูไปท่อบ้านท่อเมือง ได้ช้างได้งวง ได้ปัวได้นาง ได้เงินได้ทองกูเอามาเวนแก่พ่อกู พ่อกูตายเวรยังพี่กู กูพร่ำบำเรอพี่กู ดังบำเรอแก่พ่อกู ส่วนการปกครอง พระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามทรงพระปรีชาสามารถในด้านนิรุกติศาสตร์ การปกครอง การกฎหมาย วิศวกรรม ศาสนา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เป็นต้น พ่อขุนรามคำแหงมหาราช กษัตริย์รัชกาลที่สาม ทรงประดิษฐ์อักษรไทย ก่อสร้างเขื่อนสฤษฎิพงษ์ พร้อมทั้งขยายอาณาเขตได้แก่ ทิศใต้ทรงได้บ้านโคน จังหวัดกำแพงเพชร พระบางนครสวรรค์แพรก ชัยนาท สุวรรณภูมิ ราชบุรี เพชรบุรี นครศรีธรรมราช ส่วนทิศตะวันตก เมืองฉอด และเมืองหงสาวดี ทิศเหนือทรงปราบได้เมืองแพร่ น่าน เมืองผลัว พระยาเลอไทย หรือธรรมิกราช กษัตริย์องค์ที่สี่แห่งกรุงสุโขทัย ปกครองเมืองศรีสัชนาลัย และเคยส่งทูตไปยังประเทศจีน เมื่อต้นคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ต่อมาพญางั่วนำถุมทรงเป็นพญามหากษัตริย์ที่ห้า ขึ้นปกครองชั่วคราวแทนพญาลิไท เนื่องจากพญาลิไทเป็นรัชทายาทที่เยาว์วัย พญาลิไทเป็นกษัตริย์องค์ที่หก ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก จนได้พระนามว่าพระมหาธรรมราชาลิไท ทรงผนวชในพระพุทธศาสนาเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เผยแพร่พระพุทธศาสนาให้กว้างขวางมากขึ้น ทรงปรีชาสามารถนิพนธ์หนังสือไตรภูมิพระร่วง ที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย